ครับพี่น้อง พอจอดรถปุ๊บ จอดรถปุ๊บครับ ผมก็ย่างลงมาท้ายรถนะครับ มาเปิดท้ายรถ นี่ครับ ผมก็มาใส่รองเท้าอยู่นี่นะครับ แต่ว่าแม่ปิ๊กจอดรถแล้ว จอดรถแล้ว แล้วย่างเข้าป่าทางพุ้นนะครับ ทีนี้ก็ระหว่างที่ผมใส่รองเท้าอยู่นี่ ยินเสียงปิดประตูรถดังตึ๊บเลยนะครับ ผมก็เข้าใจว่ามันแม่ปิ๊กนะครับ ก็บ่ปากก็หยัง สักพักหนึ่งแม่ปิ๊กจั่งย่างมาจากป่านะครับ ผมก็เลยสงสัย เอ้า ผู้ใดปิดประตู ถามแม่ปิ๊ก เจ้าได้ปิดประตูบ่ ว่าหั่น บ่ เพิ่นอยู่ในป่านะครับ สิแม่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นทักทายนะครับ จั่งใดก็ให้ลูกหลานมันหมานเด้อ สุขๆ มันหมาน ร่ำรวยเด้อ ลูกหลานร่ำรวย ยอดวิวปังๆ เด้อ จั่งซี้นะครับ นี่คือ <laughs> อันเรื่องตื่นเต้นจักหน่อยนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ทะเบียนรถก็ 3887 นะครับพี่น้อง <laughs>